สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นในเรื่องสถานการณ์รัสเซียยูเครน ซึ่งในช่วงปลายปี 2025 นี้ข้อมูลมันสับสนปนเปกันไปหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ ด้านหนึ่งเราก็เริ่มได้ยินเรื่องการเจรจาสันติภาพ แต่อีกด้าน
อีกด้านหนึ่ง ภาพจากสนามรบกลับดูเหมือนว่าการสู้รบกำลังดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาพยายามคลี่คลายภาพที่ดูขัดแย้งกันนี้นะครับ จากข้อมูลเชิงลึกที่เรามีอยู่ ซึ่งก็รวบรวมมุมมองจากหลายฝ่ายเลย ทั้งการทหาร การเมือง และก็การทูต
ค่ะ มันเป็นภาพที่ซ้อนกันอยู่จริง ๆ ระหว่างความหวังเรื่องสันติภาพ กับความจริงอันโหดร้ายในสนามรบ ซึ่งภารกิจของเราวันนี้ก็คือการแยกแยะ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า จริง ๆ แล้วสถานการณ์กำลังเดินไปในทิศทางไหนกันแน่
และจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือคำทำนายจากหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของยูเครนเอง ที่บอกว่าอาจจะมีหน้าต่างแห่งโอกาสสำหรับข้อตกลงสันติภาพเปิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ ว่าท่ามกลางเสียงปืนที่ยังดังสนั่นอยู่เนี่ย อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เขาคิดแบบนั้น เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ประเด็นแรกเลยคือคำทำนายของคุณคิริโลบูดานอฟ ที่ชี้เป้าไปที่เดือนพฤษภาคมปี 2026 ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับข้อตกลงสันติภาพ
ถูกต้องค่ะ และเหตุผลที่เขาชี้ไปที่ช่วงเวลานั้นก็น่าสนใจมาก มันไม่ใช่แค่การคาดเดาสุ่มๆ แต่ว่ามันมีรากฐานมาจากปัจจัยหลายอย่างที่กำลังจะมาบรรจบกันพอดี
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็จะมีทั้งเรื่องจังหวะของปฏิบัติการทางทหารที่วางแผนไว้ ฤดูกาลที่กำลังจะเปลี่ยนผ่าน แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่บูเดนอฟมอง คือสภาพเศรษฐกิจของรัสเซียค่ะ ที่คาดว่าจะถึงจุดที่เปราะบางอย่างมีนัยสำคัญช่วงนั้นพอดี
นั่นฟังดูมองโลกในแง่ดีเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ได้ยินการคาดการณ์ทำนองนี้มาก่อนแล้ว ที่ไม่เกิดขึ้นจริง อะไรที่ทำให้ครั้งนี้ดูมีน้ำหนักมากกว่าครั้งก่อนๆครับ หรือว่านี่อาจจะเป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือสิ่งที่ทำให้การวิเคราะห์ครั้งนี้แตกต่างออกไป ก็คือมันมีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นมาสนับสนุน โดยเฉพาะถ้าเรามองไปที่งบประมาณปี 2026 ของรัสเซียเอง
อ๋อ งบประมาณของเขาเองเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่าเกือบครึ่งหนึ่งของงบประมาณทั้งหมด ถูกทุ่มไปให้กับด้านการป้องกันประเทศ ซึ่งหมายความว่าโครงการพัฒนาด้านอื่น ๆ ทั้งสังคม สาธารณสุข การศึกษาถูกตัดลดงบประมาณลงอย่างมหาศาลเลย
โห
นี่ไม่ใช่แค่การทำสงคราม แต่เป็นการเดิมพันอนาคตของประเทศ ซึ่งแรงกดดันทางเศรษฐกิจแบบนี้มันเป็นแรงบีบที่ทรงพลังมาก และอาจทำให้รัฐบาลมอสโกไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหาทางลงจากสงครามค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่ฝั่งยูเครนที่มองเห็นสัญญาณนี้ แต่มีมุมมองจากฝั่งตะวันตกที่สอดคล้องกันด้วย
ใช่เลยค่ะ มีการคาดการณ์ที่น่าสนใจจากทูตสหรัฐประจำนาโต ที่มองว่าอาจจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพได้ภายใน 90 วันนับจากปลายปี 2025 นี้เลยด้วยซ้ำ
โอ้เร็วกว่าที่คิดอีก
ซึ่งมันก็ทำให้กรอบเวลาที่เป็นไปได้ขยับเข้ามาอยู่ระหว่างเดือนมกราคม ถึงพฤษภาคม 2026 พอดีเลยค่ะ และที่น่าขบคิดไปกว่านั้นคือ ทั้งฝั่งยูเครนอย่างคุณบูดานอฟ และฝั่งรัสเซียอย่างคุณเซอร์เกย์ลาฟลอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศ ต่างก็พูดถึงบทบาทของโดนัลด์ทรัมป์ในการเจรจา
ปัจจัยเรื่องทรัมป์นี้เอง
ค่ะ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าการเมืองภายในของสหรัฐ มีอิทธิพลต่อชะตากรรมของความขัดแย้งนี้อย่างมหาศาลเลย
แล้วสันติภาพที่ว่านี่ หน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ เพราะได้ยินมาว่ามีข้อเสนอเรื่องการรับประกันความปลอดภัยให้ยูเครนที่ดูเหมือนจะไปไกลมาก
ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญเลยค่ะว่า สันติภาพที่ว่านี้มีเงื่อนไขอย่างไร มีการพูดถึงข้อเสนอจากสหรัฐ ที่จะให้การรับประกันความปลอดภัยแก่ยูเครนในระดับที่เทียบเท่ากับมาตรา 5 ของนาโต
มาตรา 5 เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งโดยหลักการแล้วหมายความว่าการโจมตียูเครนจะเท่ากับการโจมตีสหรัฐ
เดี๋ยวนะครับ นั่นฟังดูเหมือนเป็นคำสัญญาที่แทบจะเป็นไปได้เลยใช่ไหมล่ะครับ โดยที่ไม่เสี่ยงให้เกิดการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างมหาอำนาจนิวเคลียร์ นี่เป็นข้อเสนอที่จริงจังหรือเป็นแค่กลยุทธ์ทางการทูตครับ
นั่นคือความกังวลของนักวิเคราะห์หลายคนเลยค่ะ เขามองว่านี่อาจเป็นการให้คำมั่นสัญญาที่เกินจริง และอาจเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะมันสร้างความคาดหวังที่สูงเกินไป และอาจลากสหรัฐเข้าสู่สงครามโดยตรงได้ง่ายขึ้น มันจึงเป็นเหมือนดาบสองคม ด้านหนึ่งคือการให้ความหวังกับยูเครน แต่อีกด้านหนึ่งก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ประเมินค่าไม่ได้เลย
สรุปว่าในขณะที่ความหวังเรื่องสันติภาพกำลังก่อตัวขึ้น มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาล แต่ภาพทั้งหมดนี้มันช่างขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบเหลือเกิน ซึ่งตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียกำลังรุกคืบอย่างหนัก โดยเฉพาะที่แนวรบซาโปริเชียว
ใช่ค่ะ ความจริงอันโหดร้ายในสนามรบ มันสวนทางกับข่าวเรื่องสันติภาพอย่างสิ้นเชิงเลย มีรายงานจากฝั่งรัสเซียอ้างว่าพวกเขาสามารถยึดเมืองฮูเลียปัวเล่ ซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญได้สำเร็จแล้ว และกำลังเปิดทางไปสู่การปิดล้อมเมืองเอกของแคว้น
เมืองนี้มีความสำคัญยังไงเป็นพิเศษครับ
ความสำคัญของเมืองนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตำแหน่งที่ตั้งนะคะ แต่อยู่ใกล้กับแหล่งแร่เหล็กที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคด้วย เท่ากับว่ามันส่งผลกระทบทั้งในเชิงการทหารและเศรษฐกิจ นอกจากนี้ที่แนวรบดอนบาส รัสเซียก็อ้างว่าสามารถเข้าควบคุมเมืองโปรคอฟสค์ มีโนโฮราดได้อย่างสมบูรณ์แล้วเช่นกัน
แต่แน่นอนว่าฝั่งยูเครนต้องออกมาปฏิเสธ จากมุมมองของคุณ การที่ข้อมูลขัดแย้งให้ขนาดนี้มันบอกอะไรเราครับ มันเป็นแค่การโฆษณาชวนเชื่อตามปกติของสงคราม หรือมันมีนัยยะอะไรที่ลึกกว่านั้น
มันลึกกว่านั้นมากค่ะ และนี่ไม่ใช่แค่การเขาว่าฉันว่าทั่วไป การประกาศของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือชาติพันธมิตรของยูเครน
อ๋อ ไม่ได้พูดให้คนในประเทศฟังอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เขาต้องการสร้างเรื่องเล่าว่าชัยชนะของรัสเซียเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อบ่อนทำลายกำลังใจในการให้ความช่วยเหลือทางการเงินและการทหารต่อไป ดังนั้นการปฏิเสธของยูเครนจึงไม่ใช่แค่การสื่อสารกับคนในประเทศ แต่เป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ทางทูต เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการลงทุนในยูเครนยังคงคุ้มค่า และมีโอกาสที่จะชนะค่ะ
Demek ki bu sadece teyit edilmiş bir askeri gerçekten çok Kiev'in destekçilerini hedef alan bir psikolojik savaş. Peki bu Rus ilerleyişi sadece belirli noktalarda mı yoğunlaşıyor yoksa cephe hattı boyunca genel bir durum mu söz konusu?
เป็นภาพที่เกิดขึ้นในหลายจุดเลยค่ะ นอกจากสองเมืองที่กล่าวไป รัสเซียยังรุกคืบได้ในแนวรบอื่นๆ เช่น ทิศทางเมืองลิมานและรอบๆเมืองซีวาร์ส โดยยึดพื้นที่ไปได้หลายสิบตารางกิโลเมตรเลย
แล้วมันมีผลกระทบอะไรตามมาบ้างครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือ ผลกระทบที่ตามมาจากการเสียเมืองซีเวสลาฟอย่างรวดเร็ว มันได้เผยให้เห็นรอยร้าวภายในกองทัพยูเครนเอง มีรายงานว่าเหตุการณ์นี้นำไปสู่การปลดผู้บัญชาการกองพันน้อยของยูเครนถึง2นายออกจากตำแหน่งค่ะ
น่าตกใจนะครับ การปลดนายทหารระดับสูงกลางสมรภูมิแบบนี้ มันต้องมีเหตุผลที่ไม่ธรรมดาแน่นอน เกิดอะไรขึ้นครับ
เหตุผลที่ได้รับรายงานคือ พวกเขาส่งข้อมูลเท็จกลับไปยังกองบัญชาการ โดยอ้างว่ายังคงรักษาที่มั่นในเมืองซีเวสลาฟไว้ได้
อ้าว
ทั้งที่ในความเป็นจริง หน่วยทหารของพวกเขาได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปหลายสัปดาห์แล้ว เรื่องนี้มันสะท้อนปัญหาที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ทั้งในเรื่องการสื่อสาร วินัย และที่สำคัญคือแรงกดดันมหาศาลที่อยู่บนบ่าของทหารในสนามรบค่ะ
โห แรงกดดันมันหนักหนาขนาดที่ผู้บัญชาการเลือกที่จะรายงานข้อมูลเท็จแทนความจริง มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับสภาพจิตใจ และความตึงเครียดภายในกองทัพ ซึ่งความตึงเครียดแบบนี้มันคงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบใช่ไหมครับ มันสะท้อนไปยังภาพการเมืองในเคียฟด้วยหรือเปล่า
สะท้อนอย่างชัดเจนเลยค่ะ ความท้าทายจากสงครามมันสร้างแรงกดดันมหาศาลภายในยูเครน โดยเฉพาะต่อสถานะทางการเมืองของประธานาธิบดีเซเลนสกี้
เรื่องคะแนนนิยมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีผลสำรวจล่าสุดจากสถาบัน Trustis ที่ชี้ว่าคะแนนนิยมของเขาลดลงอย่างมาก ซึ่งสาเหตุสำคัญมาจากกรณีทุจริตในบริษัทพลังงานของรัฐ ที่มีชื่อของอดีตหุ้นส่วนทางธุรกิจของเขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
แล้วปฏิกิริยาของคนยูเครนต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ พวกเขามองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ หรือว่ามันกระทบต่อความเชื่อมั่นในตัวผู้นำอย่างรุนแรง
ผลสำรวจสะท้อนว่ามันกระทบอย่างรุนแรงค่ะ ชาวยูเครนส่วนใหญ่มองว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการทางกฎหมายหรือการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ตาม ซึ่งนั่นหมายความว่าหากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในตอนนี้ตำแหน่งของเขาก็ไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้ว
แล้วผลสำรวจว่ายังไงบ้างครับ ใครมีโอกาสชนะ
ผลสำรวจคาดการณ์ว่าเขาจะพ่ายแพ้ในรอบที่ 2 ให้กับคู่แข่งคนสำคัญอย่างคุณวาเลรีซาลุตนีอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ
เดี๋ยวนะครับ มีอีกชื่อหนึ่งที่น่าสนใจโผล่ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือความซับซ้อนของการเมืองยูเครนในตอนนี้ ผลสำรวจยังชี้ว่าเซเลนสกี้อาจจะพ่ายแพ้กับคุณคิริโลบูดานอฟ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองคนปัจจุบันด้วยซ้ำ
นี่มันน่าทึ่งมาก คนที่กำลังทำนายกรอบเวลาสันติภาพ ก็คือคนเดียวกับที่มีชื่อ เป็นคู่แข่งทางการเมืองของประธานาธิบดี มันเพิ่มมิติความซับซ้อนทางการเมืองเข้าไปอีกชั้นเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ และแรงกดดันทางการเมืองนี้ก็เกิดขึ้นพร้อมกับความท้าทายทางการเงินที่รุนแรงไม่แพ้กัน งบประมาณปี 2026 ของยูเครน ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ามองโลกในแง่ดีเกินไป
มองโลกในแง่ดีเกินไป ยังไงครับ
ก็คือตั้งงบประมาณด้านกลาโหมไว้ต่ำกว่าความเป็นจริงมาก และต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างประเทศ ที่ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลย สิ่งนี้มันบีบคั้นความสามารถในการบริหารประเทศ และทำสงครามของรัฐบาลเคียฟอย่างมหาศาลเลยค่ะ
ท่ามกลางข่าวร้ายและความกดดันรอบด้านแบบนี้ แต่ยูเครนก็ยังแสดงให้เราเห็นถึงนวัตกรรมทางการทหารที่น่าทึ่งอยู่เสมอ โดยเฉพาะสงครามโดรน ซึ่งเป็นอีกมิติที่สำคัญมากของความขัดแย้งครั้งนี้ ผมกำลังพูดถึงโดรนทางทะเลของหน่วยรบพิเศษที่ชื่อว่ากลุ่ม 13 ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการผลักดันกองเรือทะเลดำของรัสเซีย
ใช่แล้วค่ะ โดรนรุ่นมากุรา V5 และ V7 ของพวกเขา เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าสงครามออสมาต
Asymmetric warfare
ก็คือสถานการณ์ที่ฝ่ายที่อ่อนแอกว่า ไม่สามารถต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าได้โดยตรง ยูเครนรู้ดีว่าไม่สามารถสู้กับกองทัพเรือรัสเซียซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าได้ซึ่งหน้า พวกเขาจึงเลือกใช้เทคโนโลยีและยุทธวิธีที่สร้างสรรค์เพื่อพลิกเกมค่ะ
คุณช่วยวาดภาพให้เราเห็นหน่อยได้ไหมครับว่ายุทธวิธีแบบฝูงหมาป่า หรือ swarm tactics ที่เขาใช้กัน มันเป็นอย่างไรในทางปฏิบัติมันเหมือนในหนังไซไฟหรือเปล่าครับ
ภาพนั้นค่อนข้างใกล้เคียงเลยค่ะ ลองจินตนาการถึงเรือรบขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างช้ากำลังพยายามป้องกันตัวเอง แต่แทนที่จะต้องรับมือกับขีปนาวุธลูกใหญ่ๆ แค่ลูกสองลูกจากทิศทางเดียว มันกลับต้องเผชิญหน้ากับโดรนทางทะเลขนาดเล็ก แต่เร็วมาก
มาทีละหลายๆลำ
ใช่ค่ะ 5 ลำ 10 ลำ หรือแม้กระทั่ง 15 ลำที่พุ่งเข้ามาจากหลายทิศทางพร้อมๆกัน ระบบป้องกันของเรือจะเกิดอาการสับสนและทำงานหนักเกินขีดจำกัด ยุทธวิธีนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความโกลาหล และรับประกันว่าอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีโดรน2-3ลำที่สามารถฝ่าเข้าไปโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญได้ เช่น ห้องเครื่องยนต์ หรือคลังอาวุธ
ฟังดูเป็นยุทธวิธีที่ฉลาดและมีประสิทธิภาพมาก แล้วเป้าหมายของพวกเขาหยุดอยู่แค่เรือรบหรือเปล่าครับ
ไม่หยุดแค่นั้นค่ะ พวกเขาขยายเป้าหมายไปสู่เฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่บนเรือ และที่สำคัญคือเรือบรรทุกน้ำมัน ในกองเรือเงา หรือ Shadow Fleet ของรัสเซียด้วย
กองเรือเงานี่คืออะไรครับ เป็นศัพท์เฉพาะทางทหารหรือเปล่า
มันคือเครือข่ายเรือบรรทุกน้ำมันเก่าๆ ที่แทบจะตรวจสอบเจ้าของไม่ได้เลยค่ะ รัสเซียใช้เรือพวกนี้ลักลอบขนส่งและขายน้ำมันของตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติ การโจมตีเรือในกองเรือเงานี้ ก็คือการโจมตีกระเป๋าเงินของรัสเซียโดยตรง เป็นการทำสงครามเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน
เรียกได้ว่าเป็นศึกที่สู้กันระหว่างนวัตกรรมกับขนาดของกองทัพเลยนะครับ แต่รัสเซียที่มีทรัพยากรมหาศาลคงไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่
แน่นอนค่ะ แม้ยูเครนจะมีความคิดสร้างสรรค์ แต่รัสเซียก็มีความได้เปรียบอย่างมหาศาลในด้านกำลังการผลิต มีรายงานว่ารัสเซียสามารถผลิตและส่งโดรนโจมตีภาคพื้นดินได้มากกว่า 400 ลำต่อวัน
400 ลำต่อวัน
ใช่ค่ะ ซึ่งสูงกว่าขีดความสามารถของยูเครนอย่างเทียบไม่ติด และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจสำหรับภาพรวมของโลก ผู้เชี่ยวชาญหลายคนออกมาเตือนว่าไม่ควรนำบทเรียนเรื่องการใช้โดรนจากยูเครน ไปปรับใช้กับความขัดแย้งในภูมิภาคอื่น อย่างเช่นอินโดแปซิฟิกโดยตรง
ทำไมถึงมันอย่างนั้นครับ ในเมื่อมันดูมีประสิทธิภาพมาก
เพราะบริบททางภูมิศาสตร์ และประเภทของอาวุธแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ สงครามในยูเครนส่วนใหญ่เป็นการรบทางบกที่ค่อนข้างจำกัดพื้นที่ แต่ความขัดแย้งในอินโดแปซิฟิกจะเกิดขึ้นในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล
อ๋อ เข้าใจแล้ว
โดรนขนาดเล็กที่มีพิสัยทำการจำกัดแบบที่ใช้ในทะเลดำอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยกว่ามาก มันเป็นสมการที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรครับ คือข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง เรามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเจรจาสันติภาพในปี 2026 แต่สถานการณ์ในสนามรบกลับชี้ว่ารัสเซียกำลังได้เปรียบ ในขณะที่ยูเครนเอง แม้จะมีความสำเร็จด้านนวัตกรรมทางการทหาร แต่ก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจภายในอย่างรุนแรง
ถ้าจะสังเคราะห์ภาพรวมสุดท้ายนะคะ ดิฉันมองว่าความขัดแย้งนี้กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ในสนามรบ ความทนทานทางเศรษฐกิจ และเสถียรภาพทางการเมืองภายในของทั้งสองฝ่ายกำลังจะมาบรรจบกัน
อืม
ชัยชนะในระยะยาวอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมีอาวุธที่ดีกว่าเท่านั้น แต่อาจขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายใดจะสามารถทนต่อแรงกดดันของตนเองได้นานกว่ากัน ระหว่างแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่กัดกินรัสเซียจากภายใน กับความท้าทายรอบด้านที่ยูเครนกำลังเผชิญอยู่
มันเหมือนการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่ไม่มีใครรู้ว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหน และใครจะหมดแรงล้มไปก่อนกัน
ใช่ค่ะ มันเป็นการทดสอบความอดทนขั้นสูงสุดของทั้งสองชาติ และมันก็ทิ้งท้ายประเด็นที่น่าขบคิดไว้ให้กับเราทุกคนด้วย
โดยเฉพาะเรื่องการปลดผู้บัญชาการยูเครนเพราะรายงานข้อมูลเท็จเกี่ยวกับสถานการณ์ในสนามรบ
มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมา ไม่ใช่แค่สำหรับกองทัพ แต่สำหรับองค์กรขนาดใหญ่ใด ๆ ที่กำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล นั่นก็คือ ความจำเป็นในการสร้างขวัญกำลังใจ และฉายภาพความเข้มแข็ง มันขัดแย้งกับความต้องการข้อมูลตามความเป็นจริงเพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างไร และเมื่อไหร่ที่การมองโลกในแง่ดีเกินไป จะกลายเป็นภาระที่อันตราย
เป็นคำถามที่ลึกซึ้ง และสะท้อนความจริงที่เจ็บปวดของการเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตเลยค่ะ การรักษาสมดุลระหว่างการให้ความหวังกับลูกน้อง และการยอมรับความจริงที่โหดร้าย คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งในสงครามการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงชีวิตคนจำนวนมาก
เป็นคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้มุมมองที่รอบด้านมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ